สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เต้งตะลอนถ่ายนะฮะ วันนี้ก็พามาชมรถวัวนะฮะ ยาวๆกันเลยนะฮะนี้ เป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด นะฮะ สามร้อยหกสิบ แรงม้าฮะ นี่แปลงหน้าเป็นกีก้าสวยๆเลยนะฮะ คันนี้สีแดงฮะ เป็น ยี่สิบ ล้อนะฮะ สองคันหน้านะฮะ แบบหล่อๆกันเลยนะฮะ นี่ไฟรถก็เป็นสีฟ้าตัดกับสีแดงเลย งั้นเราจะพาไปชมวิถีรถวัวจะเป็นยังไงฮะ ไปชมกันเลยนะฮะ นี่ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ไปชมกันเลยนะฮะ
โอ้ โอ้วัวอะไรพี่นี่
วัวพม่าครับ
อ๋อ
ตัวใหญ่
อ๋อเราต้องต้องขึ้นไปดูตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเชือกมันทับกัน
อ๋อ อ๋อ
พอทับกันแล้วจะตาย
เหรอครับ อ๋อ อ๋อ ครับรถทัวร์ฮะโอ้สุดยอด
นี่นะครับ พอรถจอดนะคนนี้ก็จะปีนขึ้นไปข้างบนไปดูวัวนะฮะ นี่ กลัวเชือกพัน กลัวอะไรมันทับกันนะฮะ
อ๋อกลัวมันพันกันอะไรพี่ อ๋อ อืมรถทัวร์ครับรถทัวร์ สวย อืมโอ้ไฟ ฮะ วัววัวมีแต่วัวทั้งนั้นเลย เอากี่ตัวเนี่ยพี่
ครับ
กี่ตัวครับพี่บอย
สี่สี่สิบเอ็ดตัว
โอ้ สี่สิบเอ็ดตัว โอ้รถวัวนะฮะ นี่วัวทั้งนั้นเลยฮะสี่สิบเอ็ดตัว โอ้ นี่ฮะ วัยรุ่นทุนน้อยซอยตันนะฮะ โอ้ ลากีกานะฮะ โคตรสวยเลย ตามชื่อนะโอ้โหไฟ นี่เป็น ป้ายทะเบียน เป็นยุ่นนะน่าจะเป็นยุ่นนะฮะ ไฟมีดาวด้วย มีกา อันใดนี่จะเป็น ราวข้างก็จะเป็น
นี่นะพาปีนไปชมข้างบนนะ
ยุ่นนะ
ว่าเขาดูแลพี่ๆเขาดูแลวัวกันยังไงนะ
ใหญ่ขึ้นไป อ้าวพี่ถ้ามันหิวน้ำต้องเอาให้กินด้วยไหม โอ้ โอ้สุดยอด
นี่นะครับวิถีรถวัวนะฮะนี่พี่เขาจะจะคอยดูวัวนะกลัววัวล้มทับกันตายนะฮะ
ทีละตัว
ต้องจอด เป็นจุดๆไปนะฮะ กลัววัวล้มวัวเป็นอะไร
นี่วัวฟาร์มใช่ไหมพี่ อ๋อซื้อตามบ้าน
นี่นะมีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม สี่สิบเอ็ดตัวนะ
โหทับกันเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกนะรวมกัน ทีนี้เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมวัวมันจะทับกัน พี่ๆเขาก็จะคอยดันวัวไม่ให้มันไปเหยียบ เหยียบอีกตัวนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ขึ้นนี่ขึ้นทีละตัวเหรอพี่ โอ้โห
นี่นะครับปลายทางก็เป็นประเทศเวียดนามนะฮะ ทั้งสี่สิบเอ็ดตัวทั้งหมดนี้ก็ นี่ก็จะเดินทางไปที่นั่นนะฮะก็จะมีรถเวียดนามมารอรับที่ฝั่งลาวนะฮะแล้วก็รถเวียดนามก็จะ ส่งต่อไปยังประเทศปลายทางคือเวียดนามนะเข้าไปใน เวียดนามเองนะซึ่ง พวกพี่ๆเขาไปแค่ด่านนะฮะด่านนครพนม
นะฮะ ชมมาดูโอ้โห ทับกัน สวยนะฮะ นี่รองโครเมียมนะฮะ ท่อนะครับท่านผู้ชม ห้าท่อนะครับ ไป สิบสองล้อนะฮะ ยกตวน สามร้อยยอดยาเหี้ยมแรงนะฮะของพี่บางลำ หืม ตลอดเงาวิบวับเลยวิบวับ โอ้สวยนะครับท่านผู้ชมโอ้โฮมุมนี้มัน ไปหลายคนเนาะ
<laughs> สามคนคันหนึ่งเต็มที่สามคนนะ
<chuckles> อ๋อ <chuckles>
เพราะเขากลัววัวเจ็บไงบางครั้งถ้าไปแบบสองคนอะอีกคนนอนไม่เต็มที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวขับได้ไม่ไกลอย่างเงี้ยถ้าเกิดยังมีสามคนก็ยังช่วยกันได้
ครับ อืม อืมครับ
อีกคนก็นอนไป
อ๋อจอดดูวัวด้วยอะไรด้วย <chuckles> โอ้โฮ
ใช่ครับ <laughs>
ส่วนมากนี่คนดูคนขับด้วยเนาะ
ใช่ <laughs>
โอ้โฮ โอ้โฮ
พอบางคนมาสองคนมันเหนื่อย
ครับ
สู้มาสามคนไม่ได้สามคนดีกว่า
ใช่เนาะ
ยังไงมัน
เผื่อวัวเป็นนั่นเป็นนี่อีกนะ
ใช่ครับ
<chuckles>
ช่วยกันดูได้
อ๋อ
มาคนเดียวไม่ไหวเหนื่อย
ครับใช่
วัวก็ต้องดึงอะไรพวกนี้
<chuckles> โอ้โฮ
<coughs>
อ๋อ
อันนั้นเราต้องไปเรียกคนขับอีกคนขึ้นมาช่วย
ครับ ครับ
นอนหลับไม่เต็มที่
ยอด <chuckles>
<laughs>
ครับ
โอเคครับ
ครับผมพี่ครับผมครับพี่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่ขอบคุณครับ <chuckles>
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม <laughs> มาเจอกันเรื่อยครับเดี๋ยวเที่ยวนี้ก็น่าจะไปสุโขทัยอีกแหละ
ครับผม อ๋อสุโขทัย
ครับผม
วัวสุโขทัยเยอะเหรอพี่อ๋อ
ใช่ สุโขทัยจับเยอะ
ครับอ๋อครับผมครับพี่
นะครับ
<chuckles> เดินทางปลอดภัยครับผม
นี่นะฮะชีวิตการเดินทางนะฮะนี่ของรถบรรทุกทุกคันทุกที่เลยนะฮะเพราะว่าต้องเดินทางกันตลอดนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องเต้งตลอนถ่ายนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ